สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชคส.พาโชคคนเดิม 94 พารวยนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาตามแนวทางหลวงพี่โต้งนะครับ ลาวพัฒนานะครับเมื่อนี้มีแนวทางเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนาหลวงพี่โต้งสำหรับ ที่ผ่านมานะครับก็เข้า02นะครับ หลวงพี่เพิ่นให้20แต่มันก็ออก02นะครับออกตัวกลับนะครับ ก็เข้าเต็มๆนะครับส่วนเมื่อนี้หลวงพี่สิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็เข้ามาฟังเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง FC ครับเตรียมสมุดปากกามาเลยครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ที่สำคัญก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องก็อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับไป หลวงพี่เพิ่นก็น่าจะพร้อมแล้วครับเพิ่นน่าจะเสร็จธุระแล้วไปฟังไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง FC
หล่นบ่ ไฟไหม้จักหน้อย
นมัสการครับหลวงพี่
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ มาตามแนวทาง
ครับมาตามแนวทางเพื่อนบ้านครับ
ลาวเนาะ ได้พากันได้ว่าบู้โยมพ่อโยมแม่ที่เบิ่งกันก็ได้ลูกบอกคือว่าอย่าเบิ่งซื่อๆว่า อาทิตย์นี้เนาะแต่วันจันทร์ก็เข้า50วันพุธเข้า02
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้แล้วละลูกขอมาได้แล้วมื้อนี้
มื้อนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นบอกตามหลายอยู่เพิ่นล่อหลาย
แม่น
เนี่ยเพิ่นหอกกับเขามาหลายนี่งวดนี่
บ่ ได้
ติดตามหลาย
บ่ได้เห็นบ่
เพิ่นหอก็เห็นว่าซั่น
มันหลายอาจารย์เด้
โอ้โห หลายอาจารย์
จอบอาจารย์อื่นอยู่บัดนี้มาจอบอาจารย์โต้งว่าซั่น
บานนี้จอบแล้วบาน ตามแล้ว
หลายอาจารย์บ่เล่ามื้อนี้ลูกก็ขอมาให้เราละเล่าเด้อมื้อนี้เล่าแค้นๆบ่
หลวงพี่จะก้มลงมา เอาขึ้นมันสิลงใส่กล่องผมพอดี
มื้อนี้วันที่
วันที่
ที่เก้า
เก้าครับ
9
9เนาะ
9
เก้ามื้อนี้มีเก้าเด้อแม่
นั่นวันที่เก้ามีเก้าพร้อมว่าซั่น
9ดี10ดี
โอ้ยสิได้ตัดแล้วเนาะเห็นหน้าหลวงพี่โทโบอยู่
9
9 สค67
มื้อนี้มีเลข มีเก่าสั่นหลวงพี่ว่า
แม่น
982 79
โตมากตัวนี้
โอ้มือนี้มีหัวขึ้นหัวลงอาจสิหลายตัวอยู่เด้อมื้อนี้
บ่ 76เอ้ย76บ่เอา
บ่เอามันบ่โอเค
บ่มา แต่ว่า68นี่สำคัญเลยล่ะ
แต่ว่า 68มีอยู่
68 นี่เด้68มาจาก
ครับ 96
แม่น
98
อาจสิไว้หัวลง
98
เก่า
เอาแต่ 68แต่ว่าพี่น้อง FC สิไปหมุนเอาหมดก็ได้เด้อ
82
เพิ่นเป็นนักลงทุนเพิ่นสิเข้าใจกว่าเฮาอยู่ดอก
68
68เนาะ นี่ละมีสามี62ก็บ่มาดอก
67บ่มีติ
67 62
บ่มา
เอาง่ายๆว่าเลขติดเก้าแม่มื้อนี้
ค่ะ
เลขติดเก้า
ซุมบ่ได้เขียนลงแสดงว่าซุมนั้นบ่มา
แม่น เอาซ้ำนี่แข็งๆ โอ้ ลืมกลับให้อีก เลขสามตัวมันมักกันนั่นตัวแม่ เดี๋ยวเด้อ สามตัวลูกลืมเขียนให้
โอ้ เน้นไปที่ 68
เน้นไปเลขสาม
98 68
แม่น เน้นไปเลขสามตัวโลดมื้อนี้
เน้นเลขสามตัว
เน้นเลขสามตัว
ตัวแตก
หลวงพี่เขียนเบอร์โทรลงนำเด้อครับ
ครับ
เขียนตัวสีใหญ่เนี่ยก็ได้ดอกเบอร์โทร ตัวอ้วนๆ ลงใต้หม่องชื่อ ใต้ชื่อหลวงพี่
ให้เพิ่นทำโดยตรงกับหลวงพี่โลด
062 995 8361
เบอร์
062 995
แม่น เบอร์ลูกน่ะ แอดไลน์ได้นำ
ครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ
ถามว่าหลายบ่ ก็บ่หลายดอกแม่
บ่หลายค่ะ
แต่ว่าให้มัก
สี่คู่สี่หาง
มักอีกตัวหนึ่ง มักอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะ
79 กับ 68 กับ 98 บ่หลวงพี่
แม่น
ตัวเน้น
79 68
มื้อนี้หลวงพี่ว่าเน้นเลขสามตัวแม่นบ่ครับ
ครับ ลูกมักแฮงเลขสามตัวมื้อนี้
โอ้ 982 682 นี่เนาะ
แม่น
มักหลาย
จักเป็นหยังนี่ มักเลข มื้อนี้มักเลขติดเก้า
มักเลขติดเก้า
แม่น เพราะว่าหยังติ เพราะว่ามันมีเก้าบนเก้าล่าง ถ้าวิ่งก็วิ่งเก้าโลด
วิ่งเก้าเด้อพี่น้องเอ้ย วิ่งเก้าบ่ได้เขียนให้
วิ่งรูดไปที่เก้าบ่
วิ่งรูดไปที่เก้า
เห็นบ่ วิ่งสอง โยมพ่อทำ วิ่งสองเขาเลยเห็นบ่
เอฟซีมันถามก็เลยถามมื้อน่ะ
วิ่งรูดไปที่เก้านะพี่น้องจำเอาเด้อ
ถ้าสิเอาโยนแขนๆ เลยนั่นคือ 79 กับ 68 โยนโลด
79 กับ 68 ครับ ถ้าสิโยนแขนๆ ติ
แม่น
ตัวหนักตัวเน้น
แม่น สองคู่นี่แหละ
ค่ะ 79 กับ 68
แม่น ถ้าสิเอาหนักกว่าตัวอื่น
ค่ะ
แต่ว่าใจลูกก็อยากให้เอาไว้เมื่อนั่นล่ะ เพราะว่าเลขมันส่ำนั้นหนึ่ง
เลขบ่หลายหางเนาะ
แม่น
เลขบ่หลายดอก มีสี่ มีห้าชุดเนาะ
แม่น ถ้าสิเอาเป็นสี่ตัว ถ้าเป็นสี่ตัวนี่ เอา 7982 นี่
7982
สี่ตัว 7982 2
สี่ตัวเขียนให้นะหลวงพี่เขียนลงไว้หันให้ในเลขสี่ตัวเพราะหามีผู้ใดบางคนเพิ่นมักอยู่เด้
เขียนลงเลยจ้ะ
บ่
เลขสี่ตัวนะครับ
เลข สี่ตัวเนาะ 7 9 8 2
7982เลขสี่ตัว 7982นะครับ
หันหัวผิด
เอาก็วิ่นวิ่นไปแน่เลยพี่น้องหมุนหน้าหมุนหลังไอ้นี่เดี๋ยวยังเบิ่งตอนถ่ายคลิปเด้อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ลาวพัฒนาวัน
ถ่ายคลิปครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่โต้งนะครับ ลาวพัฒนาเด็ดๆวันนี้นะครับ682นะครับเลข3ตัวนะครับ982 682เลข4ตัว7982นะครับ7982จับคู่2ตัวมี79 98 92 82แล้วก็68ครับ หมายเลขโทรศัพท์ 062 995 8361 ครับ เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้พิจารณาดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนนะครับการลงทุน มีความเสี่ยง 100% นะครับ เอา จังใดพี่น้องก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดคือว่านะครับ เอาถ่ายคลิปไก่พี่น้องโชคหมานกันทุกๆท่านนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ